สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่วงเวลา ของการกักตัวแบบนี้นะครับวันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ แน่นอนครับคุณอยู่กับผมที่นี่ GoldenGoood กูดทองคำ เราทำเพื่อหมู่ห้านาขุมจังหวัดนครปฐมอีกเช่นเคยครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับที่แปลงผักกูด และในแปลงผักกูดของผมนั้นไม่ได้มีเฉพาะผักกูดครับ วันนี้ผมอยากจะนำเสนอพืชอีกตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจแล้วก็ ที่ผมซ่อนเอาไว้ในแปลงผักกูด เป็นเวลาประมาณห้าปี พืชตัวนั้นก็คือพืชตัวนี้ครับ อินทผลัม ซึ่งอินทผลัมที่สวนผมนั้นมันจะมีทั้งหมดห้าต้น นะแล้วก็ตอนนี้มันเหลือจริงๆอยู่แค่สองต้น ส่วนสามต้นนั้นก็ได้ทยอยเสียชีวิตไปเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะไปต่อกรกับด้วงนะ ศัตรูตัวสำคัญอย่างหนึ่งของอินทผลัมก็คือด้วง แล้วเราเองก็ไม่ได้ใช้ สารเคมีที่จะไปกำจัดมันนะครับก็ใช้วิธีแบบธรรมชาติใช้ทรายโรย ลงไปในช่วงกาบใบบ้างแล้วก็คือทุกๆเช้าเนี่ยทุกๆวันเนี่ย เราจะต้องมาเดินดูที่ต้นอินทผลัมของเรานะฮะ ถ้าเราเห็นเนี่ยแน่นอนเราจะต้อง เข้าไปจัดการด้วง เรียกว่าเข้ามาชอนชัยเนี่ยเราต้อง คว้านเข้าไปหาตัวมันให้เจอแล้วมันดึงออกมาเนี่ยเหมือนจะสังเกตเห็นว่าที่ ที่ต้นเนี่ยก็จะมีร่องรอยอยู่นะครับ ก็ สามต้นก็เลยต้อง ปล่อยให้ไปเป็นอาหารของด้วงไปนะครับก็จะเหลืออยู่แค่สองต้นนะครับ ครับด้วยความที่แบบว่า อยู่ในช่วงกักตัวก็อยากจะหาอะไรทำ อยากจะหาอะไรมาแลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อไม่ให้ ชีวิตมันล่วงเลยไปโดยไร้ค่า ซึ่งสถานการณ์โควิดตอนนี้นั้นก็ ลุกลามไปทั่ว ทั้งโลกแล้วนะครับ ถือว่าเรา มากักตัวอยู่ในสวนถือว่าปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าไม่ได้ไป connection กับใครทั้งนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำเวลาให้มีค่ามากที่สุดนะครับมา แบ่งปันความรู้แล้วก็มาแชร์กันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสงสัยว่า เจ้าอินทผลัมต้นนี้เป็นสายพันธุ์อะไร ผมเองก็บอกไม่ได้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรเพราะว่า ตอนแรกที่ นำเข้ามาเนี่ย มันมีทั้งหมดห้าต้นเป็นเนื้อเยื่อทั้งหมดเลยนะครับ แล้วมันตายไปสามต้นอีกสองต้นเนี่ยคือพันธุ์อะไรเพราะว่า ป้ายชื่อมันหายนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆในวงการอินทผลัมเห็นแล้วช่วยเม้นช่วยให้ความรู้ผมหน่อยนะครับว่า สายพันธุ์ตัวนี้คือพันธุ์อะไรนะครับ ในจำนวนห้าสายพันธุ์มันจะมีอยู่สองสายพันธุ์ที่ผมจำชื่อได้ก็คือ บาฮีและก็เม็ดจูนนะฮะแต่อันนี้ใช่บาฮีหรือเปล่า หรือเม็ดจูนหรือเปล่ารบกวนพี่ๆเพื่อนๆช่วยบอกมาหน่อยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผม โอเควันนี้ผมจะพา เพื่อนๆมาดู ความ ใกล้ชิดของมันนะครับว่าเรามาดูกันใกล้ๆว่าว่า หลังจากที่เขาแทงจันทร์เมื่อประมาณเดือนเดือนกุมภานะฮะประมาณวันที่สองหรือวันที่สามเนี่ย เราก็ทำการผสมนะฮะอันนี้เป็นปีที่สองที่เขาให้ให้จันทร์ปีแรกเขาให้จันทร์เขาให้มาหนึ่งจันทร์ แต่เราก็หาเกสรตัวผู้มาผสมไม่ทันก็เลยฟาว ปีนี้เป็นปีที่สองให้มาทั้งหมดเจ็ดจันทร์ก็โชคดีว่าเราตั้งรับได้ทันก็คือมีเชื้อ เกสร ตัวผู้ก็เลยผสมทันนะครับ วันแรกที่ผสมเสร็จเนี่ยผมก็จะคลุม ถุง ด้วย ใช้ถุงแบบนี้นะครับคือเป็นถุงเอ่อ เป็นถุงที่เรียกว่า เขาใช้สำหรับใส่ไวน์รูปทรงมันจะเป็นรูปทรงยาวเป็นทรงกระบอกแบบนี้นะพอผสมเสร็จแล้วเนี่ยผมก็สวม เอาไว้เลยเหมือนแบบนู้นนะฮะสวมเอาไว้เลย นะฮะ แล้วก็ไม่แกะดูอีกเลยนะครับก็ให้น้ำปกติ ทีนี้เนี่ย ผมก็ทำการหลังจากนั้นประมาณสัก เดือนกว่าๆผมก็จะลองแกะดูนะฮะบางช่อก็จะมีเม็ด ติดเต็มไปหมดเลยบางช่อก็ มีเม็ดน้อย ร่วงเกือบหมดเลยก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู มาแกะ ถุงดูนะครับว่าตอนนี้ผมแกะไปทุกถุงละ จะมีเหลืออยู่อีกถุงหนึ่งซึ่ง ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวเราจะไปแกะพร้อมๆกันไปดูว่า มันจะมีเม็ดให้เราดูไหม มันจะสวยเหมือนเหมือนเม็ดข้างหลังนี่หรือเปล่านะเม็ดข้างหลังนี่สวยงามมากครับ ด้วยความที่ แสงส่องไม่ถึงเขาก็เลยดูขาว อวบเหมือนกับเม็ดมะยมเลยน่าทานนะฮะแต่ก็ยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันไปแกะอีกถุงหนึ่งพร้อมๆกันเลยว่า หน้าตาเป็นอย่างไร มาลุ้นกันนะครับไปดูกันเลยครับ อันนี้ที่ผม แกะถุงไปวันนี้นะครับ เพิ่งแกะใหม่ๆสังเกตเลยว่าเขาแบบ ดูออก เหลืองๆเลยนะฮะ ดูคลีนมากเลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้แปดเปื้อนด้วยฝุ่นและก็แสงแดดก็ส่องไม่ถึงแต่หลังจากนี้ไปก็คงจะเริ่มเป็นสีเขียว เหมือนช่ออื่นๆนะครับ อันนี้ช่อนี้ที่แกะไปหลายวันแล้วนะครับ ก็ ผมก็มีเวลาผมก็มาเด็ดเม็ดที่มันชิดๆกันออกบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้มันแน่นจนเกินไปนะครับ เด็ดออกไปบ้าง พอเราแกะถุงแล้วเราก็มัดเชือก ผมใช้ลวดนะครับมัดให้มันเป็นช่อนะครับแล้วก็โน้มกิ่งลงมานิดหน่อย ไม่อยากโน้มแรงนะครับกลัวเขาจะหัก นะอันนี้ก็โน้มไว้แล้วนะครับกิ่งนี้ก็โน้มไว้แล้ว นะฮะ ทีนี้ผมจะพา เพื่อนๆมาโน้มกิ่ง ก่อนที่จะโน้มกิ่งเราจะทำการแกะถุงก่อน นี่นะครับ นี่เจ้า ช่อนี้นะแกะออกมาจากในถุงแล้ว แทบจะหมดเลยนะฮะเหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียวเลยนะครับก็ไม่เป็นไร มันก็ดู ไม่แน่นก็อยากรู้ว่า ช่อเนี้ย เต็มที่แล้วก็จะได้ เม็ดโตแค่ไหนนะครับเพราะว่ามันห่างมากอันนี้ก็ถือว่าแน่นอยู่ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ โอเคครับ ทีนี้เราจะมาแกะถุง ตัวนี้กัน ก่อนอื่นเราจะส่องดูก่อนนะครับว่า ในถุงเนี่ยมันมีหรือเปล่าโอ้โอ เห็นไหมครับ อืม เห็นนะครับ เห็นนะครับว่ามีเม็ดอยู่เรียงเต็มไปหมดเลยท่าทางจะแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงลงมานะครับผมจะดึงถุงลงมาแล้วก็ มาลุ้นกันว่า เม็ดสวยหรือเปล่าอ่าโอเคสนุกกันนะครับ ผมจะค่อยๆดึง อันนี้ถุงที่ใส่อยู่ก็เป็นถุงไวน์นะครับ เราใช้วัสดุที่เรามีอยู่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด โอเคจะค่อยๆแกะนะครับ ดึงได้ไหม ดึงมือเดียวเป็นไรป่ะไม่ดึงหรือว่าต้องฉีก โอเค ดึงไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวนะครับผมจะลองใช้ เคี้ยว เกี่ยวดู ได้ไหม ฉีกดูดีกว่า ไม่เป็นไรเราค่อยๆฉีกมาจากก้นถุงแล้วกัน นี่ อู้ ค่อยๆฉีกแล้วครับ โอ้หน้าตาดีเลย นี่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่ แกะเลยครับโอ้โห ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ โอ้โห แต่ก็มีร่วง <laughs> ก็มีร่วงเยอะเหมือนกันนะครับในถุงนะครับ มีมดด้วย โอเค แกะมาเรื่อยๆ อู้โอเคเลยเยอะเลยนะครับ ทิ้งไป นี่ หรือจะเอาไว้แค่นี้ดี ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า อินทผลัมมันมันยังไม่มีสูตร ตายตัวแน่นอนนะครับลักษณะแบบว่า สวนใครก็สวนใครนะครับสูตรใครก็สูตรมัน